มาแล้วครับตามคำเรียกร้องห้องไฮไลท์ BIKII ออนทัวร์บอกเลยว่า fever แน่นอนงานนี้ เพราะมันไม่ธรรมดาขนาดตัวตึง number one ของวงการ Free Fire Thailand ยังต้องมานะครับ เฮ้ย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 นี่มันตัวจริงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย R U OK เก้าเก้าเก้าแล้วไม่ไอดีจริง ไอดีจริงวะเนี่ยเฮ้ยว่าจริงแล้ว ว่าจริง
เอาเฮ้ย นี่มันตัวจริงนี่หว่า เอาเลยครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้ตัวตึงมาบุกห้องพี่ แต่พี่ดันทำสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับทำให้ตัวตึง number one number god ของวงการ Free Fire ประเทศไทย ถึงกับเป๋ไปไม่เป็นจนร้องมาในแชทพี่เลยนะครับว่า เฮ้ย ไอ้ BIKII ห้อง On Tour อะไรทำไมมันกระตกแบบนี้เล่นไม่ได้หรือว่าเนื่องจากความผิดพลาดของพี่เอง ต้องกราบขออภัยตัวตึง number one number god ไอ้คนนี้เป็นถึงที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีคนไหนที่มันจะขึ้นมาเดือดเป็น number one หรือเปล่าพี่ก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe และไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า let's go มาฮอลี โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่ช่อง BIKII X2 มาแล้วครับกับ BIKII ออนทัวร์บอกเลยว่า On Tour เนี่ยมันเพิ่งมานะแต่ก่อนพี่เป็นห้องไฮไลท์ number one number god ใช่ปะตอนนี้มันเป็นห้อง On Tour เพราะว่าอะไรพี่เนี่ยอยากโดนตัดแบบหน้า On Tour ไอ้ BIKII ตอนภาคน้องๆหนูๆทุกคนก็น่าจะอยากได้ในคลิป R U OK หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นตอนที่พี่พากย์แบบอายุหนึ่งสี่แล้วเขาตัดไปลงช่องโคตรเท่เพราะว่าเสียงพี่มันแบบพากย์ number one number god อะใช่ปะเออแล้วพี่พากย์มันตึงขนาดนี้พวกเองไม่ไม่อยากมา On Tour ห้องพี่หรอเออแล้วพี่พากย์ให้เอาละจังหวะนี้ครับ On Tour number one โดดปาดซ้ายแล้วหันขวายิงสะบัดเข้ากับบ้านกันโลกแล้วอย่างเงี้ยเอาไปใส่ช่องโคตรเท่เออถ้าใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับมีทั้งหมดสาม อี พี ช่วยกันดูให้หมดสาม อี พี นี้ก่อนชอบ อี พี ไหนที่สุดกดไลค์ subscribe กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกพี่ไว้นะครับแล้วพี่จะจัดห้อง On Tour ให้อีกถ้ากระแสตอบรับดีพี่จะโพสต์ใน YouTube เลยหรือว่าอาจจะ live stream ใน YouTube ให้น้องๆที่ติดตามได้ไปลุยห้อง On Tour ของพี่กันโอเคนะครับน้องๆหนูๆหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพี่เนี่ยสมัยรุ่งๆ top form เลยห้องไฮไลท์ พี เอส นี่ number one number god เรื่องตึงเรื่องยิงหัวใครเจอใครนี่คือตึงทุกคู่ วันนี้BIKIIหวนคืนกลับมา พี่ได้ทำการเปิด stream ครับ บอกเลยว่าเปิด stream และสร้างห้องไฮไลท์แค่ สามห้องเท่านั้น พวกเองคิดว่า สาม ห้องที่พี่สร้างอ่ะ มันจะตึงแค่ไหน มันจะมีคนดังมาหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่บอก แต่ว่าพี่จะลงทั้ง สาม อี พี ให้ดูเลย อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม พวกเองชอบ อี พี ไหนที่สุดโหวตมาให้พี่ดู แล้วอยากให้พี่สร้างอีกหรือเปล่า เตรียมตัวกันให้ดีว่าถ้าพี่สร้างเนี่ย ตัวตึงคนดังมากันเยอะเลยนะ ไม่ spoil ไม่บอกนะ เกมแรกวันนี้ครับ เป็นเกมที่พี่เจ็บช้ำน้ำใจที่สุด เพราะว่าพี่ได้ทำให้กับแบบผู้มีพระคุณที่พี่ก่อดังมาเป็นเวลานานทำให้เขาต้องเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะว่าอะไรพี่ไม่สามารถบอกได้น้ำตาพี่เนี่ยไหลโรยลินลงแบบอาบดินเลยนะ เฮ้ย ไหลโรยลินลงอาบดินและอาบแก้มว้ายโคตรตึง number one number god อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้พี่เสียใจจริงๆ แต่ไม่เป็นไรห้องไฮไลท์ของพี่คือ number one number god อย่างที่บอกอยู่แล้ว วันนี้มีตัวตัวตึงตัวดังแล้วกันคนดังระดับโลก top หนึ่ง Free Fire ของประเทศไทย ไม่มีการเตรียมนะครับ พี่ไม่ได้เตรียมเดี๋ยวเปิดแชทให้ดู แล้วก็ให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างเลย ว่าพี่ไม่ได้เตรียมไม่ได้ให้เขามาห้องไฮไลท์ของพี่ เขามาเองครับ เขามาเกาะไอ้ BIKII X ทู ครับน้องๆแอมเกินไปนะเดี๋ยวกูโดนโถมก็ไม่ใช่นะครับ ถือว่าแบบพี่ต่อให้น้องๆหนูๆด่าว่าพี่แบบเกาะกันดังนู่นนี่นะแต่ความเป็นจริงพี่น้องก็คือพี่น้องอะครับนะพวกเองด่าไปก็เท่านั้นเนอะไม่ต้องด่าพี่หรอกโอเค วันนี้เขาก็เขาก็มาเล่นห้องพี่แบบโอ้โหจะมาโชว์ช่ำโชว์เดือดแต่พี่เองที่ผิดพลาดพี่ทำผิดพลาดไปทำให้เขาไม่สามารถเล่นได้แล้วเขาโดนแบนแพมไม่ใช่เดี๋ยวว่ากูโกหกอีกไม่ได้โดนแบนแต่ว่าเล่นไม่ได้แล้วกันเอางี้ดีกว่าเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้อยากให้พี่สร้างห้องไฮไลท์ห้องใหญ่แบบนี้อีกกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งจริงกล่องแก้วให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วไปรับชมคลิปกันตอนนี้เลย let's go
พัดเปิดมาแล้วคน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 ดูคนมาแล้วคนมาแล้วยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าคนยี่สิบเก้าคนยี่สิบเก้าคนพับสามสิบเต็มเรียบร้อยโหลภายในสองวิ เดี๋ยวมารายงานตัวกันก่อนเดี๋ยวมารายงานตัวกันก่อน เฮ้ยมันมันมันทันได้ไงเนี่ยมันทันได้ไงคนดูมันมากันเป็นตี้เลยวะนี่มันทำยังไงวะ ไอ้คอบบี้พวกเนี้ยมันทำไงวะคนดู มันมันมาพร้อมกันได้ยังไงไงไงอะ สี่คนเลยอะ มันสร้างตี้แล้วกดเข้าคนเดียวเหรอไม่ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย อายุโอเคเก้าเก้าเก้า dot exe เฮ้ย พวกเองไหวหรือเปล่า พวกเองไหวหรือเปล่า เข้าแบบทีมเหรอมันเข้าแบบทีมได้ด้วยเหรอครับทุกคนพี่ไม่รู้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ทำห้องไฮไลท์นานมาก ตี้คอบี้ไปทุกห้องอ้าวได้ แฮมอายุโอเคกูก็มีประมาณร้อยไอดีอะนะ แล้วไม่ไอดีจริง <coughs> ไอดีจริงวะเนี่ยเฮ้ย ไหนดูดิ คนกดไลค์แปดพันกูว่าจริงแล้วกูว่าจริงเปิดสี่สิบแปดมันไม่ทันครับเชื่อพี่เชื่อพี่น้องมันมีอีกตัวปลอมเหรอโอ้โหตัวปลอมว่ะเฮ้ยแต่ชุดแม่งโคตรตึงเลยนะดูดิ เอ็ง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 มั่วเปล่ามัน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 จะพอปลอมจริงเหรอคนกดไลค์แปดพันเลยอ่ะ เอ็งมั่วปะเนี่ย เฮ้ย มาว่ะอายุตัวปลอมเหรอเฮ้ยปลอมปลอมไม่ปลอมไม่รู้เดี๋ยวไปดูฝีมือเดี๋ยวไปดูฝีมือโอเคนะครับเดี๋ยวบอกกติกากันอย่างชัดเจนนะครับพี่ขอนะครับพี่ขอนะครับ ปืนรูดไม่เอาเนาะไม่เอาปืนรูดเนาะเอาปืนเม็ดเดียวนะครับพี่พี่อยากได้ช็อตแบบ one shot แบบเป้งๆจริงๆนะครับพี่อยากได้ one shot แบบเป้งๆจริงๆดู clan อายุเหรอเฮ้ยมีรีทรง reset ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดูแป๊บนึงนะ clan อะไรวะ หัว clan เฮ้ยหัว clan ด้วย <coughs> หัว clan ด้วยวะยังไงวะ จริงตัวจริงเหรอเฮีย น้อง มาวินใช่ป่ะไอมาวินเนี่ยตัวตึงสายวงการไฮไลท์พวกเองอาจจะไม่รู้จักไม่ใช่ไฮไลท์สายเดิมพันพวกเองอาจจะไม่รู้จักหรอกพี่เคยทำดราม่ามาไอมาวินชัวร์เลยไอเนี่ย แล้วก็มันก็เลยเนี่ยคอบบี้ตี้คอบบี้สี่คนอายุโอเคเก้า เก้า E X E H Z R รีเซ็ตรีออนรีวันรีออน รีวันแล้วกันอะ บี ดับเบิลยู เก้าเก้า มีใครบ้างตึงๆเนี่ย รีเล็กรีรีเลเซนโซเออเอาเมนี่สโคโอ้เฮียเยอะมากเอางี้เริ่มเลยแล้วกัน ไปคนดู เริ่มห้องนี้จะต้องตึงที่สุดกูไม่ได้ก่ออายุโอเคนะครับน้องๆหนูๆเขามาห้องกูเองครับ กูไม่ได้ก่อนะครับผมถ้ากูภาคเวอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรเนี่ยยังก่ออะไรยังเกาะบอกอายุโอเคกูไม่ได้ก่อครับเขามาเองเฮ้ยคนดูไอ้ธีรวัตรเงินสว่างมันด่าพี่กูไม่ได้เตรียมใครเลยครับรหัสก็เปิดพร้อมกันพวกเองดูดิพี่โดนด่าอีกแล้วอ่ะพี่เสียใจแล้วเนี่ยโอ้พี่ไม่ได้ก่อนะ โอ้โหอะไรวะคนดูพี่โดนได้ไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเกมนี้นะครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนดูดิดูดิดูคนมุ้งดิ นัดกันไว้อะไรกูไม่ได้นัดครับกูเปิดแชทให้ดูก็ได้ ไอ้พวกนี้แม่งเด็กแม่งชอบรู้ดีนี่กูเปิดแชทให้ดูเลยเปิดแชทเลย Are you okay ไม่ได้นัดครับ ไม่ได้โอ้ยพวกนี้มันหาเรื่องจัดว่ะเฮ้ย ดูครับ ใจเย็นๆพี่ฮ่าทำสังกัด Are you okay Studio หน่อยมาเป็นผู้นำเทรนคอนเทนต์ทีรออยู่ คุยกันเมื่อวันที่หนึ่งมีนาครับนั่น Are you okay เพิ่งขึ้นอ่าน Are you okay เพิ่งขึ้นอ่านเมื่อกี้เป๊ะๆเลยครับน้องเพิ่งขึ้นอ่านครับไม่ตอบแชทด้วยดูเอาละกันดูเอาละกัน พวกเองก็คิดเอาไม่อ่านแชทด้วยเพิ่งอ่านเมื่อกี้หลังจากที่ประจานออก stream เพิ่งอ่านเมื่อกี้เลยพวกเองคิดเอาละกัน เตรียมตรงไหน ไม่มีเตรียม โอ้เองก็เกินไปเองก็ทำร้ายจิตใจพี่ เองก็ทำร้ายจิตใจพี่เกินพี่มันคนจริงอยู่แล้วแสดงว่ากำลังดูพี่บิ๊กแน่ๆก็ดูแล้วเขาจะเข้ามาในห้องกูยังไงฮัลโหลน้องก็เขาเข้ามาจริงๆเขาก็ต้องดูเห็นไหมพี่ไม่ได้ก่อครับน้องคนเขารักกันพี่น้องกลมเกลียวสามัคคีโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยไปปรับอารมณ์เร็วปะ สามร้อยสี่ร้อยคนดูมาดิห้องนี้มันไม่ธรรมดานะครับนี่มันคือห้องแห่งเทพเจ้าจับอายุโอเคเลยเห็นไหมพวกเองขอมาพี่ก็จัดให้เห็นไหมอย่างนี้เลยอ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็ขอมาก็ต้องจัดให้เป้าน้องโอเคก็สวัสดีทุกคนไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยพวกเองอย่าด่ากันนะน้องพี่ไม่อยากแบนสิบห้าเฮ้ยระเบิด ลืมปิดระเบิดเหรอ ทำไมภาพมันกระตุกอ่ะ คนดูเยอะไง คนดูสิบแปดคนกระตุกเลยไม่ต้องเล่นละจังหวะนะ อายุโอเคกูคนดูสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบคน เยี่ยกระตุกเลย ค้างเลยทีเนี้ย แล้วแล้วนี้เล่นแล้วเหรอ อันนี้แหละโอ้คนดูครับไหว้ล่ะครับน้องน้องอย่าน้องน้องออกไป เอ็งไปดูคนอื่นได้ไหมพี่ขอละพี่ขอคลิปได้ไหมพี่พี่พูดตรงนี้จากใจเลยน้องๆพี่ขอจากใจไปละอายุกูหลุดโลกไปแล้วตอนเนี้ยได้ไหมไอ้ยี่สิบคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยเองไปกระจายดูคนอื่นได้ไหม พี่ไหว้ละ อ่ะกูไหว้ตรงนี้เลยหนึ่งทีสวยๆนะครับ อันอันเชิญพระไตรปิฎกนิมนต์ไปดูคนอื่นด้วย โอ้โหแม่งยิ่งพูดยิ่งเยอะว่ะ ดูอายุกันหมดดูอายุกันหมดไม่ต้องดูผ่านกูแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยพวกเองอ่ะเดี๋ยวไปดูกันก่อนอันนี้สายเดิมพันนะครับน้องมาวินแล้วก็คอบบี้คอบบี้ยังฟาร์มอยู่นะ เดลต้าหมูหมู อายุโอเคยิกอีเล่นแล้วหรือเปล่าอย่าเพิ่งโอ้โหแหลกจัดยี่สิบเอ็ดคนไม่ลดไม่หล่อน ไม่ลดไม่หย่อนเลย ท็อปฟอร์มจัดจัดพี่ต้องปิดคนดูว่ะพี่ขอโทษพี่ขอโทษอันนี้กูพลาดเองกูพลาดสุดๆเลยว่ะเฮ้ยวอร์มวอร์มว่ะวอร์มว่ะวอร์มว่ะ เอส อาร์ ซี ไลน์ โอ้คนอื่นไม่ดูกันเลยเหรอ พวกเองอ่ะโอ้โหน้องตันตันตันตาตวยน้องนางตวยเหรอ แล้วคนเล่นมันกระตุกไหมพี่ถามหน่อยคนดูยี่สิบสองดูอะไรกันนะกันหนาคนคนเล่นมันกระตุกป่ะคนดูเยอะๆแบบเนี้ยพี่ไม่รู้นะที่หลังปิดคนดูได้ครับน้องที่หลังพี่จะปิดคนดู ยิงเลยยิงไปเลยครับน้องเปิ้มยิงมากเลย ยิงเลยไม่ผิด ยัดเลยบึ้มบึ้ม เฮ้ยถาแล้วว่ะเขาเขารีบว่ะเขามาว่ะเขาบอกเขาเอาว่ะเขาเอาเยอะเขาเอาจัดเขาเอาจ่าว่ะเดี๋ยวพี่ต้องพากหนักๆพี่ต้องพากแบบตึงๆเปียๆแต่ว่าภาพพี่มันจะกระตุกกันดิเขาจะเอาไปใช้ใน Ontour ไม่ได้นะคนดูเองอย่ามาดูดิโอ้โหภาพมันกระตุกมันจะใช้ Ontour ไม่ได้อ่ะแล้วเปิดโคโน่ครับแล้วปิดไอวอลยังไงดีแล้วเหมือนด้านหน้ามีคนจะเล่นด้วยหรือเปล่าแต่เขายังไม่สายเขายังไม่สวนไอวอลมานะเขาไม่เล่นนะนั่นน่ะเขาเหมือนกับแบบไม่อยากตายเร็วอะไรอย่างเงี้ยโหล เฮ้ย กูเริ่มหวั่นว่ะไอ้บิ๊กเริ่มหวั่นใจว่ะไอ้บิ๊กเริ่มหวั่นใจว่ามันจะกระตุกแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าเอาแล้ว แล้วแล้วกล้องไม่หมุนตามด้วยดูดิแฮมแฮมไอแฮมจอ bug จอ bug แล้วกูเฮ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วแล้วจอค้างด้วยแล้วอายุเคปาดขวาปิด ice wall ไปก่อนครับแล้วนั่งย่อนั่งย่อจุกไปจุกมาใช้เป็นแม็กเจ็ดคู่กับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ ปั๊บยัดเข้ามาตรงนี้บิดขวาสวยๆ ice wall บิดขวาสวยๆโดดปาดออกซ้ายแล้วจอกูล็อกไปแล้วตอนเนี้ยออกซ้ายไปด้วยหมุนหน้าหมุนหลังยังไงดีไม่เห็นอะไรเลยครับศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าคนดูเยอะเกินคนดูจับตาอยู่สิบแปดคนภาพกูค้างไปแล้ว เอาออกซ้ายมันสะบัดเข้าไปแล้วติดตัวไปก่อนเอาดิก็มาดิ คนเล่นมันกระตุกไหมพี่อยากรู้ว่าคนดูยี่สิบคนอย่างเงี้ยมันกระตุกว่าเฮ้ยอ้าวไปแล้วเรียบร้อยหลุด กูไม่รู้ <laughs> กูว่าค้างกูว่าค้าง วันนี้คนดูเยอะจริงๆโอ้โหน้องนี่ก็ Free Fire เยอะนี่ stream Free Fire นะครับโหล เอาละอายุปิด ice wall มาครับเหมือนจะได้เล่นแล้วปาดขวายิงไปแล้วมีคนยิงหัวไปแล้วหนึ่งคนนะครับเอาแล้วครับมีคนเปิดไปแล้วแต่ตรงนี้ตัดภาพดูแม็กเจ็ดกันก่อนแล้วแบบ ภาพมันแบบ what the fuck มากอะดูดิดูภาพดิ โอ้โห เขาคงใช้ Ontour ได้อะคุณดูทรงแล้วนะ เฮ้ยยังไงเนี่ยมันต้องกลับไปแล้วก็กลับมาใหม่โอ้โหจอเอียงจอเอียงคนดูเยอะเกินไอ้ไอ้พวกคนดูมันก็ไม่ฟังพี่เลยป่ะไอ้คนดูมันก็ไม่ฟังพี่เลยคนดูแบบล้นหลามถ้าเอา skill อะไรนะ skill กูรูเอต้าไม่ใช่ skill อะไรวะที่มันยิ่งคนดูเยอะยิ่ง damage แรงมาเนี่ยกูว่ายิงทะลุพัน damage ปั๊บเฮ้ยโดนหัวสวนมาหมวกหลุดหมวกหลุด โอ้ my goodness ไม่นะไม่พันยาพันเลือดพันหนองกันก่อนแล้วก็ปั๊มหลอดลมกันก่อนนะครับคนดูใจเย็นโอ้โห เป็นพี่พี่ก็อ้วกอ่ะ สิบหกคนอ่ะไอ้พวกสิบหกคนนี้มันแบบโอ้โหเกินไปน้องมันต้องปิดคนดูเดี๋ยวพี่ขอโทษพี่ขอโทษเกมเนี้ยพี่ลืมปิดคนดูจริงๆ เอาละขึ้นชั้นบนก่อนพันยาพันเลือดพันหนองแล้วมีใครคิวได้เนี่ยไปดูดิอ้าวมีคนตายไปหนึ่งนะขนมปังแล้วก็ไอ้อิดอะไรเนี่ยตายไปด้วย อ้าวแล้วมันตายยังไงอ่ะมันตายแบบตายแบบนี่เหรอไอ้นี่ยิงไอ้นี่ยิงเนี่ยไอ้ดอนพาซึมเนี่ยไอ้ดอนพาซึมพี่น่ารัก ขอบคุณนะครับ เฮ้ย เฮ้ยพวกเองถ้าไม่ยิงกันเนี่ยวงมันจะจบก่อนนะครับ วงมันจะจบนะพวกเองยังไม่ยิงกันเลยนะนอนเฮ้ยต่อยว่ะมันต่อยว่ะจับไอ้นี่แล้วมาดิ ปั๊บ เอ ซี แปดสิบกับแม็กเก็ตโดดสวนมาแบ๊บแล้วหัวแตกบอกเลยว่านี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงทะยานฟ้าเอ๊บโดดสวนปั๊บ เอ ซี แปดสิบโดดจับจำอยู่กับที่เตรียมตัวปาดซ้ายออกขวาออกหน้าออกหลังปิด ice wall ตัวเองก่อนออกทางไหนแล้วทีเนี้ยเอาละโดดมาตั้งตั้งเป้าอุ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนสวนมาสะเก็ดเข้าหัว ice wall ดิครับรออะไร ice wall พันอ้อมตัวไปเลยพันยาพันเลือดพันหนองกันไปก่อนโอเค พี่ลองทำตัวดิกดุกดิกหน่อย กูจะเป็น ดิวโดป่ะเฮ้ยอย่างนี้เหรออายุยิงยังอายุ โอ้โหอายุกูแหลกจัดเลยสิบห้าคนพวกเองอย่าดูดิมันงั้นมันไม่มันไม่สนุกนะน้อง ไม่งั้นมันไม่สนุกนะเองอย่าดูดิ ไหนเชิงเดิมพันเชิงเดิมพันไอ้หนุ่มเดิมพัน ไอ้หนุ่มเดิมพันเล่นเปล่าเล่นกับใครยังไม่เล่นอันนี้ก็วิ่งก่อนดูดิวิ่งแบบกระตุกกระตุกยี่สิบสองคนไม่ลดไม่ละไม่หย่อนลงเลย นางตัวได้คิว ไอ้ดอนพาซึมเอายังเล่นกันอยู่กับไอ้ชุดแดงแดง ออกขวามาบ้ามโดนหัวไปหนึ่งเมตรสเก็ตเข้าไป ปั้มโดนยิงตัวเอาดิอีกเม็ดนึงยังไงครับเตรียมตัวไอวอลออกซ้ายบับ เอายิงโดนได้ไง วิ่งผ่านกันต้องสองสามสี่คนโดนได้ไงวะ What the hell What the hell is that เฮ้ยตึงว่ะไอเนี้ยสองคิวว่ะตึงว่ะเฮ้ยอายุเล่นยัง เฮ้ยคอบบี้ยิงว่ะคอบบี้ยิงเฮ้ยไอเชิงไฮไลท์ตายตายหงตายห่าไปเลยครับเรียบร้อยอายุยังไงเอาทิ้งปืนด้วยอายุบอกไม่เล่นละกูเล่นไม่ได้เกมเนี้ยกูแรก อ๋อจะเปลี่ยนสองควงจะเปลี่ยนสองควงเอาสองควงดิสองควงน้องทิ้งสองเอ้ยเล่นเล่นเลยทีนี้เล่นเลยอุ้ยไอ้ฟาเลสฟาเลสจัดไปสองคิวว่ะ ฟาเลสสองคิวว่ะคนดู เปิดโคโน่วิ่งสวนออกมาครับคนดูสิบหกคนเองเองออกไปก่อนพี่จะดูแป๊บเม็ดเดียวออกซ้ายมาแล้วสวนมาเอ้ยไอ้วอไอ้วอออกขวาจอเอียงไปนิดหน่อยจอเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะกระสะดุดสะดุดกระตุกสะบัดโอ้โห หัวปิวหัวปิวใจเย็นปิดไอ้วอพันอ้อมเลือดอ้อมหนองกันอีกที เอาละเปิดไอ้วอออกมาครับ ของเล่นจัดเล่นจ๋าพวกเองไม่ยิงกันเนี่ยวงหมดแล้วนะน้อง วงหมดจริงนะโหลสวัสดีคนดูห้าร้อยแปดสิบแปดคนหกร้อยคนอ่ะ นางตวยเอาอีกแล้ว <coughs> ต้องไปจับนางตวยแล้วมั้งอย่างเงี้ยนางตวยแม่งเอาจัดเอาจ่าเลยมันแอบยิงวะน่ะนี่ไงมันวิ่งไล่นางตวยไปนางตวยไปท้าอายุดินางตวยไป นางตวยไม่เอาวิ่งตามอายุกันเต็มเลย ไอดอนไอดอนเล่นป่ะไอดอนเล่นป่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะสังหารด้วยมันยิงอะไรอ่ะโอ้ยิงคนบนรถเฮ้ยอ๋อรถ airdrop มันมีคนเกรียน โอ้ โอ้ my god ทำไมทำไมทำอย่างเงี้ย ไม่น่ารักเลยคนดู <coughs> โอ้ดูดิกระตุกจัดเลยอ่ะยี่สิบสองโอ้โหโอ้โหเล่นไงอ่ะ โอ้โห อย่างชอบเลยจอกระตุกปึ๊บบับ <coughs> เอาเปิด ice wall ปาดขวามาเตรียมตัวครับ ใจสู้ใจสู้เอาแล้วปิด ice wall ออกซ้ายครับวนมาหันขวาปั๊บถึงถึงจอจะกระตุกแต่ใจสู้เฮ้ยยิงผิดตัวแล้วเฮ้ยอย่ามันยิงใครวะยิงหน้ายิงหลังงงไปหมดแล้วต้องปิดคนดูอ่ะพี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษอีหลีอีหลีอีหลี ปัญญาครับ ฟันไอวอฟันไอวอเตรียมตัวจุกก่อนแม่งเล่นกับใครวะตอนนี้งงไปหมดแล้วจอมันเอียงอ่ะโอ้ย เล่นกับใคร เมื่อกี้ไม่ใช่ชุดขาวเหรอ เล่นกับใคร ยังไม่รู้เลย พี่เป็นเกย์กูเองใช่มันกระตุกมันจับภาพเยอะเกินมาจับภาพดูคนเยอะสุดไอดอนพาซึมนี่ใช่ไหม stream อยู่มีคนบอก มาคนดูโถมไอ้นี่ไอดอนพาซึมพี่ก็อยากจะรู้ ว่ามันไหวหรือเปล่า เฮ้ยรอบหน้าพี่ขอโทษพี่จะปิดคนดูพี่จะปิดคนดูพี่จะปิดคนดู อ่าไอดอนพาซึมไอบอลมา เอ ซี แปดสิบเบ้ง อีกแม็ดหนึ่งแม็กเจ็ดแม็กเจ็ดเบ้งเฮ้ย เอ ซี แปดสิบปั๊บปั๊บโดนสวนกลับขึ้นมาออกขวาเอาแล้วจะไหวหรือเปล่าไอบอลด้านหน้าตรงนี้ครับมีชักกระตุกเอ้ยสะเก็ดโดนหัวคนแรงเฮ้ยคนเวอร์ สะดุดไปนิดนึงนะสะดุดไปนิดนึงแต่ยังไหวไอ้ดอนเองจะมีคิวที่สี่หรือเปล่าน้องเซติต้องสร้างเซติ ไอ้ข้างล่างยิงแม่งเลยหยอกหยอกหยอกเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วแม็กเจ็ด แม็กเจ็ดเต็มตัวงัดเพราะผมเต็มตัวกับหลังเฮ้ยฟาเลสตายไปว่ะขอโทษว่ะไม่ได้จับภาพ โอ้ยเฮ้ยโดนสวนสะเก็ดโดนหัวเจ็บหนัก เจ็บหนักพันยา ฟับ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 สามคิวเยอะสุดตอนนี้นะครับ นี่นะใครอยากออกนี่ต้องมายิงไอ้นี่เลยเฮ้ยเฮ้ยติดสตันโดดสวนแบบนี้ยัดเข้าตัวไปโดดสะบัดยัดเข้าหน้าไม่โดนเฮ้ย เอ็งต้องไปเล่นมาริโอละพี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยไอวีนอมไอวีนอมก็จัดไปไอวีนอมได้หนึ่งคิวสะบัดหัวหันหลัง วับไอ้ยิงผิดตัวหรือเปล่าน้องใช่ป่ะหรือถูก ถูกเฉยนะสี่คิวเออนี่เอามัน มึงเจอมึงเจอนี่มีคนทาแล้วมีคนทาแล้ว พี่เต้นโชว์หน่อยแป๊บนึงใจเย็นดิครับน้องชาย เอาละสี่คิวครับไอ้ดอนพาซึมสามศพไปทีละกัน มีคนทาหรือเปล่าเหมือนมีนะเหมือนมีนะ เรียกกันแล้วเรียกกันแล้ววงจะจบก่อนน้องสิบสองคนก็เอ้ยมาว่ะใส่กันแล้วว่ะใส่กันแล้วว่ะออกซ้ายเตรียมตัวสะบัดโดนหัวยังไง ผ่านไอ้บอลก่อน เอส เอส อาร์ ซี ไลน์มีเก็บคิวกันด้วย ไหนว่ามีใครคิวเยอะสุดตอนนี้มีนางตอยเฮ้ยนางตอยยังอยู่อีกเหรอวีน้องก็สามคิวนะคนดูแต่ดูด้วยแบ้งสะบัดเข้ามาตรงนี้สองเม็ดครับไม่โดนสักเม็ดโอ้ยแล้วโดนสะเก็ดโดนหัวแล้วสวนกันไปแล้วหัวแตกไอ้ดอนพาซึมมันตะปักเกอร์ มันเบอร์นะห้าคิว ห้าคิวนางตวยว่าไงนางตวยนางตวยใส่ไปเมื่อกี้อัดตัวหรือเปล่าวะคอบบี้คอบบี้โดนอัดตัวหรือเปล่าเห็นแวบๆยังมีอีกนะไอวีน้อมแตกไปแล้วโอ้ยไอวีน้อมโดนอัดตัวหรือเปล่าวะนางตวยได้สี่ว่ะมาดูไอ้ดอนพาซึม ไอ้ดอนจะไหววะไอ้ดอน พี่ถอดเสื้อโอ้โหถอดเสื้อ stream ให้โดนแบนเลยเหรอครับ มา ฮึบฮึบมันท้าแล้วมันท้าทายแล้ว เบ้งเฮ้ยคนดูเยอะยี่สิบเอ็ดคนกระตุกอีกแล้วแม่งควรปิดคนดูสุดๆเลยเนาะคนดูเนาะพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษพี่ขอโทษเกมนี้ เอ่อ On Tour อี พี หนึ่งแบบว่ามือใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย แม่งยี่สิบดูดิเล่นไม่ได้กูว่าตายหงตายเฮ้ยโดนหัวด้วยกูว่าตายไอ้ดอนมึงตายแน่มึงคนดูยี่สิบคนเนี่ย ตายแน่นอนเอาแล้วโดดจ้ำอยู่กับที่แล้วก็ตกไปหนึ่งทีโดดสวนมาลอยๆแบบนี้แล้วโดนจ้ำเข้าหน้าไปเฮ้ยโดนเม็ด กูนึกว่าตายไม่ได้ตายอ้าวเดี๋ยวถ่ายตูดด้วย เหลือเจ็ดคนห้าคิวแล้วมองมือมองท้องฟ้าอะไรวะเนี่ยไอ้ดอน แม่งภาพ หันหัวกันเลยทีเดียว พันยากันไป อ๋อโดมินิกโทเลโต้เหรอคนเนี้ยอ๋อไอ้นี่คือโดมินิกโทเลโต้นะคนดูเอาแล้วเต็มตัวออกซ้ายออกขวายิงไอวอลป้าบอยโดนไม่ตาย เฮ้ยหัวแข็งเฮ้ยลีออนลีวันอ้าวเฮียเอาอีกแล้ว โอ้โหกูมือมองฟ้าอีกแล้ว เป็นคนดีแล้วเกินช่วงเนี้ย มองฟ้าอย่างเดียวเลย อันนี้ชื่ออะไรวะมิมารุเฮ้ยชื่อโคตรเท่มิมารุกูดูมิมารุก็ได้ นางตัวไหมนางตัวอันนี้อยู่มิมารุมิมารุเล่นเลยคนดูน้อยๆแม่งคนดูโอ้โหยี่สิบคนคนดูมิมารุยี่สิบคน เตรียมตัวเบ้งเข้าไปเม็ดที่หนึ่งยังไม่โดนนะเม็ดที่สองครับยังไม่รอด เฮ้ยโดนสวนมาโดนหัวด้วยน่าจะเจอน่าจะเจอกับไอ้ไอ้ไอ้ดอนนะไอ้ดอนพาซึมไอ้ดอนพาซึมเจอกันอยู่คู่นี้ เอาแล้วฮะจะตีตื้นขึ้นไปเป็นสี่คิวหรือว่าจะโดนกำราบจากไอ้ดอนพาซึมเป็นคิวที่หกของเขาเตรียมตัวปิดไอวอลไล่ตามกันมาโดดตรงๆแบบนี้แล้วไอ้ดอนพาซึมบอกเม็ดที่หกเองนะ เม็ดที่หกเองนะต้องเจอกันแล้วคู่นี้นางตวยพี่ขอให้นางตวยเจอกับไอ้ดอนพาซึม ไอ้ดอนเจอกับนางตวยเลยนะท้ามันท้ามันใช่นั่นแหละคู่นี้เออสวยมา เอาแล้วศึกวัดครับว่านางตวยมันจะขึ้นไปตามไอ้ตามขึ้นไปไอ้ดอน ไอ้ดอนบอกเอาตายแล้วนาง นางตายแล้วนางตวย วันที่หนึ่งเฮ้ย ไอ้ดอน ไอ้ดอน เจ้ามันคือสุดยอดแท้ ไปแปดคิว นางตัวกับดอนเขารู้จักด้วยเฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เสียใจอ่ะพี่ลืมปิดคนดูอ่ะพี่ลืมปิดคนดูไอ้ปื้มมันทักมาเลยนะว่าเล่นไม่ได้เลยกระตุกมากแหลกมากนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นแชทให้ดูนี่ โอ้โหพี่ก็เสียใจนะพี่ก็ไม่ได้อยากจะแบบให้มันแบบเป็นแบบนี้ไงแต่ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอีกแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้วิกกี้มันก็แบบตึงไงเวลาพี่พากอ่ะใครก็อยากเอาช็อตพี่ไป on tour เออถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากได้ช็อต on tour จากห้อง BIKII x2 นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกับพี่ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอยากดูคอนเทนต์อะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้นะครับไปแล้ว let's go.